สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sujinwadee Thanyaudom ตำแหน่งครู เป็นครูผู้สอนระดับปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลบรรพตพิสัยวัดส้มเสี้ยว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง วันนี้จะมานำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชื่อผลงาน การจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ผ่านการสอนออนไลน์ด้วย Line Meeting ความเป็นมาและสภาพปัญหา เด็กปฐมวัยเป็นเด็กที่มีการพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันในลักษณะองค์รวม ดังนั้นการจัดประสบการณ์ให้แก่เด็กปฐมวัย ต้องมีลักษณะช่วยขยายประสบการณ์และความรู้ให้แก่เด็ก กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็กในวัยนี้ เพราะประสบการณ์ทางศิลปะนั้น ไม่เพียงส่งเสริมการริเริ่มสร้างสรรค์เท่านั้น หากยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กในลักษณะบูรณาการ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้สถานศึกษาไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ ดังนั้น แต่ละโรงเรียนมีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ เพื่อให้การศึกษาดำเนินต่อไปได้ แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา จากความสำคัญและสภาพความเป็นมา ผู้จัดทำเล็งเห็นว่า กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย ที่จะช่วยพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลและเต็มศักยภาพ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาไปสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป จึงออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่จะส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัยทั้งสี่ด้าน และเหมาะสมกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงเกิดเป็นการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ผ่านการสอนออนไลน์ด้วย Line Meeting วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กปฐมวัย ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สอง เพื่อให้เด็กสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สาม เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะต่างๆตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สี่ เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ผ่านการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Line Meeting กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการทำงาน การจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ผ่านการสอนออนไลน์ด้วย Line Meeting ได้ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง ขั้นวางแผน Plan ศึกษานโยบายของโรงเรียนอนุบาลบรรพตพิสัยวัดส้มเสี้ยว เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอน กำหนดสาระการเรียนรู้ กำหนดตารางการจัดประสบการณ์ การออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน การสร้างสื่อนวัตกรรม การสำรวจความพร้อมในการเรียนการสอนออนไลน์ สอง ขั้นปฏิบัติ ดู สร้างห้องเรียนออนไลน์โดยแอปพลิเคชัน Line Meeting และผลิตสื่อการสอน ดำเนินการนัดผู้ปกครองมารับวัสดุอุปกรณ์และรับฟังคำชี้แจงในการเรียนออนไลน์ ดำเนินการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ผ่านการสอนออนไลน์ผ่าน Line Meeting โดยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์จะประกอบด้วย ห้า กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมพับกระดาษ กิจกรรมฉีกปะติดภาพ กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน และกิจกรรมประดิษฐ์ เมื่อดำเนินการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงให้ผู้ปกครองถ่ายภาพผลงานหรือชิ้นงานของนักเรียน ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียน
สวัสดีครับ อันนี้คือหุ่นไล่กาของกัปตันนะครับ สวยไหมครับ กัปตันเลือกสีเองเลยนะครับ ไม่มีใครช่วยเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะส่งไปให้ทุกคนดูเลยนะครับ บ๊ายบายครับ
สาม ขั้นตรวจสอบและประเมินผล เช็ค ประเมินตามสภาพจริงและให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการของนักเรียนด้วย ประเมินผลจากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนขณะเรียนออนไลน์ สอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครอง จัดทำรายงานผลการจัดการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ สี่ ขั้นนำผลการประเมินมาปรับปรุง Action ปรับปรุงการจัดกิจกรรมในการเรียนการสอนและพัฒนาสื่อการสอน จัดทำคลิปการทำกิจกรรมหรือนำสื่อจาก YouTube ส่งให้นักเรียนได้เรียนย้อนหลัง จัดประชุมทบทวนหลังการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินการ หลังจากการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ทั้ง ห้า กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมพับกระดาษ กิจกรรมฉีกปะติดภาพ กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน และกิจกรรมประดิษฐ์ ส่งผลให้ เด็กมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กที่แข็งแรงขึ้น มีการทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อตา มือ และนิ้วมือได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น รู้จักสี เส้น รูปร่าง พื้นผิว ขนาด เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข กล้าคิด กล้าแสดงออก คิดแก้ปัญหาและสร้างสรรค์ผลงาน และได้พัฒนาทักษะทางภาษาในการสื่อสาร บอกเล่าถึงผลงานของตนเองได้เหมาะสมตามวัย ประโยชน์ที่ได้รับ สำหรับนักเรียน นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม สติปัญญา เหมาะสมตามวัย สำหรับครู ครูได้พัฒนาการสอนของตนเองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และได้พัฒนาการทำสื่อการสอนแบบออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตสื่อให้น่าสนใจมากขึ้น และให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารตระหนักเห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยและเต็มตามศักยภาพ จึงมีการนิเทศกำกับติดตามดูแลให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ คณะครูให้การสนับสนุนช่วยเหลือและร่วมแรงร่วมใจในการทำงาน มีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมต่างๆ ผู้ปกครองให้ความร่วมมือสนับสนุนทรัพยากรด้านต่างๆ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรม และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ส่งผลให้เด็กมีความสุขในการเข้าร่วมกิจกรรมในรูปแบบการสอนออนไลน์ และมีพัฒนาการที่ดีเหมาะสมตามวัย บทเรียนที่ได้รับ เด็กได้รับประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ มีทักษะกระบวนการคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เด็กมีความกระตือรือร้นสร้างสรรค์ผลงาน มีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง และรู้จักชื่นชมผู้อื่น และร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุข ผู้ปกครองตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กปฐมวัย และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้พัฒนาตนเองในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ การพัฒนาสื่อที่เด็กปฐมวัยและผู้ปกครองสามารถเข้าถึงได้ง่าย ไม่ซับซ้อนจนเกินไป การเผยแพร่และการขยายผลต่อยอด การเผยแพร่ มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในช่องทาง YouTube และแอปพลิเคชัน ไลน์ มีการนำเสนอให้เพื่อนครูที่สอนในระดับชั้นประถมวัยในจังหวัดอื่นๆ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี แบบออนไลน์ร่วมกับเพื่อนครูปฐมวัยด้วยกัน การต่อยอด สามารถนำวิธีการปฏิบัติไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในกิจกรรมอื่น ๆ ของระดับชั้นปฐมวัย เช่น การจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยผ่านการสอนออนไลน์ การจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา นอกจากจะใช้ช่องทาง Line Meeting แล้ว ยังสามารถใช้ช่องทางอื่น ๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Streaming Live Worksheet และแอปพลิเคชันอื่น ๆ เรามาดูผลงานของน้อง ๆ กันนะคะ
โอเค อ่ะ ต่อไป วางให้ครบก่อนนะลูก แล้วค่อยใส่ใบมัน เอ้ย แล้วค่อยใส่ลูกมัน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ขายดีตรงนู้นมาขายตั้งสามสิบเงาะลูก มันตักให้มันเลยถูกใจคนเยอะเลยทุเรียน
อ่ะ อีกใบนึง ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาจับ แล้วก็ใส่ลูกมันเลย เอาลูกมันเรียงเลยลูก สวยๆ สี่ลูก
ลูกมันใหญ่ไปไหมลูกพวกควาย เลี้ยงให้ติดกันสิ
โอเค อ่ะ
อีกใบ เนี่ย เนี่ย
ค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอตัวอย่างนะคะ ที่ผู้ปกครองถ่ายแล้วส่งมาให้คุณครูนะคะ เป็นการทำกิจกรรมของเด็กๆขณะเรียนออนไลน์นั่นเองค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ